สวัสดีครับ วันนี้ Hello Yellow มาพบกับเพื่อนๆในเดือนแห่งความรักกันในสไตล์แบบหวานๆ ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งน่ารักและอบอวลไปด้วยความอบอุ่นของผู้บริหารและเพื่อนๆในครอบครัวกรุงศรีกันครับและจะขอพาเพื่อนๆไปพบกับความรัก ความสดใส ผ่านมุมมองความรักที่ไม่ธรรมดาใน Hello Yellow Special ตอน ใจฟู ยิ้มรับเดือนแห่งความรักกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วอ่ะเราว้าไปใจฟูกันเลย
สวัสดีค่ะ Hello Yellow ในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆชาวกรุงศรีมาฟังมุมมองความรักดีๆ ผ่านคำถามที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็วันนี้เราก็ได้มีนัดกับผู้บริหารสาวสวยค่ะ เดี๋ยวเราตามมาเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ป้องดวงกมลเดี๋ยวเชิญเลือกคำถามเลยนะคะ
พูดถึงความรักที่มีต่อกรุงศรีก่อน จริงๆแล้วเนี่ยตอบไม่ได้เป็นคำพูดนะคะว่ารักมากขนาดไหนแต่เอาเป็นว่าทุกเช้าที่ตื่นขึ้นมาเนี่ยรู้สึกมีความสุขทุกวันที่ได้มาทำงานที่กรุงศรีก็รักแค่ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าทำไมเราถึงมีความรักให้กรุงศรีขนาดนี้เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าที่พี่ส่งมอบความรักนะคะความปรารถนาดีให้กับ คนรอบข้างเพื่อนพนักงานทุกคนเนี่ย พี่ได้ความรัก กลับมาแบบทวีคูณได้รับความทุ่มเทในการทำงานได้รับความเต็มใจจริงจังในการทำงานมันเหมือนเป็นพลังงาน บวกให้กับเราในทุกๆวันนะคะก็โอกาสนี้เลยอยากเชิญชวนนะคะเพื่อนๆกรุงศรีทุกคนนะคะมาส่งมอบความรักนะคะให้ทุกคนรอบข้างของเรายิ้มให้กันวันละนิดนะคะ โอบไหล่กันหน่อยหรือจะกอดกันเลยก็ได้นะคะมาส่งมอบพลังแห่งความรักให้กันค่ะอยากทำให้ ทุกๆวันในกรุงศรีของเราเป็นวันแห่งความรักค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญเลือกคำถามได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณที่เพื่อนทุกๆคนนะครับสนับสนุนผม ผมทำงานที่เมืองไทย มาเป็นเวลา8 ปีแล้วผมรู้สึก ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าประเทศไทยเป็น บ้าน แห่งที่สอง นะครับ ผมชอบ ทำงานกับ คนไทยนะครับก็เพราะว่า คนไทยใจดีสนุก แล้วก็ช่วยเหลือกันนะครับ
ค่ะ แล้วในเดือนแห่งความรักนี้คุณเคนตะมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมคะ
ครับ ขอให้มีเพื่อนทุกๆคนมีความสุขนะครับ ผมรักประเทศไทย คนไทยแล้ว ผมรัก กรุงศรีนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะประทับใจมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะเชิญพี่ไก่เลือกคำถามได้เลยนะคะ
สวัสดีจ้ะ ได้เลย
โอเคค่ะ
เอาวันนี้แล้วกันเนาะ ขอดูหน่อย โอ้โหเข้าทางเลยคำถามนี้ ก็สำหรับคำถามนี้นะครับ เมื่อไรที่พี่คิดถึงเพลงก็จะนึกถึงเพลงนี้เพราะว่าเพลงนี้เนี่ย สื่อเหมือนกับธนาคารกรุงศรีของเราเป็นบ้านที่สองนะครับทุกครั้งที่เรามีความสุข มีความทุกข์หรือเราประสบความสำเร็จธนาคารกรุงศรีที่เปรียบเสมือนบ้านที่สองของเราเนี่ย ก็ยังจะอยู่คู่เราตลอดไป เอายัง
โอเคค่ะอันนี้เพลงอะไรคะ
เล่าสู่กันฟังแล้วกันนะ
โอเคค่ะเชิญค่ะ
เธอลำบากอะไรไหมเธอสู้ไหวหรือเปล่า อย่าลืมเล่าสู่กันฟัง เธอยังมีฉันอยู่ทั้งคน ก็กุมภาพันธ์นี้นะครับสำหรับใครที่มีคนกุมมือแล้วพี่ก็ยินดีด้วยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีคนกุมมือ ก็ให้หันมองเพื่อนข้างๆแล้วก็กุมมือเพื่อนข้างๆครับเดินไปก้าวไปสู่ความสำเร็จด้วยกันครับ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้เดือนแห่งความรักพี่ไก่ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะครับสู้ๆไปด้วยกันนะครับ
ไปพบกับพี่ท่านต่อไปกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณแจ๊บยังไงขอเชิญเลือกคำถามนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ถ้าเปรียบความรักของตัวจ๊อบเองนะคะที่มีต่อเพื่อนร่วมงานว่าจะเป็นดอกอะไรขอเลือกดอกเบี้ยค่ะไม่ใช่ค่ะต้องเป็นดอกทานตะวันค่ะที่เป็นดอกทานตะวันเพราะว่าดอกทานตะวันนะคะเป็นดอกที่มีความมั่นคงนะคะแล้วก็มีพลังมีความสดใสร่าเริงจะเห็นนะคะว่าดอกทานตะวันเองเนี่ยเขาจะหันหน้าเนี่ยไปในทิศเดิมในทุกๆวันเพื่อรับแสงอาทิตย์นะคะตัวพวกเราเองอะค่ะก็อยู่ภายใต้รั้วกรุงศรีนะคะเป็นครอบครัวใหญ่ของเรากรุงศรีของเราก็เป็นเหมือนดวงอาทิตย์เนอะแล้วเราก็จะเป็นดอกไม้ที่เป็นดอกทานตะวันรวมตัวกันเนี่ยแหละค่ะเพื่อเดินหน้าขับเคลื่อนกรุงศรีไปในทิศทางเดียวกันนะคะดังนั้นก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับชีวิตนะคะแล้วก็ เป็นดอกทานตะวันที่มีคุณค่ามีพลังมีความสุขสดใสให้กับองค์กรของเราค่ะ
โอ้เป็นคำตอบที่สุดยอดมากเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ อ๋อครับสวัสดีนะครับเพื่อนพนักงาน เนื่องในเดือนแห่งความรักนะครับก็อยากจะส่งความปรารถนาดีนะครับแล้วก็ขออวยพรให้กับเพื่อนพนักงานทุกท่านนะครับได้สมพรตามสิ่งที่ตนเองตั้งใจไว้เกี่ยวกับความรักนะครับไม่ว่าจะเป็นความรักของตนเองความรักของผู้อื่นหรือแม้กระทั่งครอบครัว รวมทั้งความรักในสิ่งที่ตัวเองรักชอบที่จะทำนะครับความรักดีๆจะเกิดขึ้นได้ถ้าเราเริ่มจากการแบ่งปันนะครับคือการแชร์ริ่งถ้าเราแชร์ริ่งให้กับคนอื่นผมมั่นใจว่าคนผู้ที่ได้รับก็ย่อมมีความรักและอยากจะแชร์ให้เรากลับนะครับก็สุดท้ายนี้ก็ สิ่งหนึ่งนะครับเนื่องในเดือนแห่งความรักหรือจะเป็นเดือนอื่นๆก็ตามอย่าลืมนะครับเรารักองค์กรของเรานะครับเราเป็นคนขับเคลื่อนองค์กรของเราแล้วก็องค์กรของเราก็นำพาเราไปด้วยกันนะครับ
ว้าวสุดยอดมากๆเลยค่ะขอบคุณพี่สวยมากๆเลยนะคะ
ครับมีความสุขทุกๆคนนะครับ
สวัสดีค่ะเชิญพี่ปูเลือกคำถามนะคะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อืไม่ใช่ลอตเตอรี่นะ ไม่ใช่นะอ่ะเอาซองนี้กันละกันนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ ถูกใจคำถาม ขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ คำถามวันนี้ถูกใจมากเลย ถามว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักอบอวลไปด้วยสีชมพูแล้วก็ดอกกุหลาบ แต่สำหรับที่นี่สำนักพระราม3แล้วก็มั่นใจว่าสำหรับทุกที่ของธนาคารกรุงศรีเรามีความรักให้กับลูกค้าทุกๆคนค่ะ รักในงานบริการมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้าทุกวันทุกเวลา และที่สำคัญทีมงานของเรานะคะ ทีมงานสำคัญสำหรับพี่ยังไง เป็นทั้งลูกและเป็นทั้งน้อง ใครมีลูกรักลูกยังไง เราก็รักอย่างนั้นนะคะ ทั้งสอนบอกและก็มีความห่วงใยให้ นะคะ ก็ขอให้พวกเราทุกคนนะคะ มอบความรักให้กับลูกค้าของเรา ลูกค้าจะได้รักเราตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญเลือกคำถามเลยนะคะ
ค่ะ โอเค สถานที่นะคะที่อยากจะแนะนำนะคะพี่ว่าที่อยู่ในใจตอนนี้คือวัดมหาบุตรค่ะอยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานะคะนั่งรถไฟฟ้าสาย สุขุมวิทนะคะลงสถานีอ่อนนุชนะคะ วัดมหาบุตรเนี่ยจริงๆเกี่ยวข้องกับ แม่นาคถูกไหมคะแม่นาคเนี่ยเราก็น่าจะ คุ้นเคยนะคะในความรักที่เขาให้กับพ่อมากเนาะถ้าไม่พูดถึง โจ๊กหรือว่ามุกที่เขาหยิบมะนาวเนาะเราก็จะรู้สึกว่าเขารักกันมากเลยนะคะซึ่งวัดนี้จริงๆก็คนช่วยคนส่วนใหญ่ไปขอพรกันนะคะส่วนใหญ่เกี่ยวกับความรักแล้วก็ มีกิจกรรมเยอะเลยค่ะ
ค่ะแล้วเนื่องในโอกาสเดือนแห่งความรักนี้พี่ปุ๊กกี้มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆชาวกรุงศรีไหมคะ
ค่ะ อ๋อ อยากจะฝากว่าจริงๆแล้วความรักอะค่ะไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่นะคะแต่เกี่ยวข้องกับผู้คนค่ะเพราะฉะนั้นเดินในเดือนความรักนี้ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะพี่น้องชาวกรุงศรีนะคะแสดงความรักนะคะให้กับเพื่อนๆพนักงานนะคะในทีมเดียวกันหรือว่าอาจจะเป็นน้องๆนะคะหรือผู้บริหารนะคะถ้าเราเดินเจอกันแล้วก็แสดงความรักต่อกันนะคะเราก็จะได้เหมือนกับส่งความปรารถนาดีให้กับเพื่อนๆของชาวกรุงศรีค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะเชิญคุณโอเลือกคำถามได้เลยค่ะ
ได้ค่ะ อืม โอเค ในฐานะที่เป็นพนักงานธนาคารกรุงศรีนะคะ การที่จะ สร้างแสดงความรักให้กับลูกค้าก็สร้างความประทับใจในการบริการนะคะ ให้ความรวดเร็วแล้วก็ตรงใจกับลูกค้าที่สำคัญพนักงานทุกคนต้องมี integrity นะคะ มีความซื่อสัตย์ให้ความเชื่อมั่นกับลูกค้าทุกคน เราสามารถที่แสดงความรักให้กับลูกค้าได้ทุกวันไม่จำเป็นที่จะเป็นวันวาเลนไทน์ค่ะ
ว้าวยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะขอบคุณคุณโอมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับมุมมองความรักของเพื่อนๆชาวกรุงศรีน่ารักและอบอุ่นมากๆเลยนะคะสำหรับในเดือนแห่งความรักนี้นะคะก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวกรุงศรีทุกท่านนะคะมีความสุขแล้วก็มีความรักให้กันในทุกๆวันนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
Hello Yellow ก็ขอส่งกำลังใจ และส่งมอบความรักความปรารถนาดีให้กับเพื่อนๆชาวกรุงศรีมีความสุขง่ายๆได้ทุกวัน และขอให้ทุกวันเป็นวันแห่งความรักของเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวไลฟ์สไตล์แบบวาไรตี้ของเพื่อนๆชาวกรุงศรีในตอนต่อๆไปกันนะครับ